สนุกจัง
หนาวจังเลย อ้าวฝนตกนี่ อ้าวหนาวจังรีบไปหลบฝนดีกว่า
อุ้ยหนาวจัง ตรงนั้นตรงนั้น ฮะไม่มีหลังคา ไปตรงนั้นกัน บอรัม ฝนตกฝนตกไปหลบกัน บรีหนาวจังเลย I love tea.
ไว้ใจฉันได้ ต้มน้ำให้เดือดประมาณ3 นาที เอ้า กาแฟและชาเขียว อะกลิ่นเหมือนชาเขียวเลย ทาดา ทุกๆคน เรามาดื่มชาร้อนๆกัน อยากดื่มอะไร
Tea tea.
ออมะลึกกึกกึ๋ย
Oh, thank you. Oh, good, good. Oh, ร่างกายฉันอุ่นขึ้นแล้ว
เออขอด้วยขอด้วย
ออมะลึกกึกกึ๋ย
ขอบใจนะโบรัม
ออมะลึกกึกกึ๋ย ฉันจะเอาโกโก้
โอ้ดื่มหมดเลยเหรอเนี่ย ดื่มหมดแล้วเหรอ
ขออีกแก้ว
ให้ตายสิ จะดื่มหมดเลยหรือไงนะ
แบ่งเพื่อนบ้างสิ
ดื่มหมดไป2 แก้วแล้ว
มันอร่อยเพราะฉันเป็นคนทำไงล่ะ
ว้าว พอดื่มอันนี้แล้วฉันก็รู้สึกดีขึ้นทันที ไม่หนาวแล้ว โบรัมเจ๋งสุดยอด
พวกเราทุกคน ครั้งหน้าเรากลับมาเล่นสนามเด็กเล่นใหม่ตอนที่ฝนไม่ตกกันดีกว่า
โอ้ได้เลย
อ่าครับ
แล้วเจอทุกคนใหม่ในคราวหน้านะจ๊ะ
ลาก่อน
โบรัมดื่มไป4 แก้วแล้ว
น่ากินจังเลย ทุกๆคนมากินเร็ว รีบมาสิ
รีบมาสิ ว้า อาหารล่ะ
Uh-oh.
กินกัน
อ่ะ No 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 ไม่ได้ไม่ได้ Wash your hand, wash your hand.
Let's go!
첨벙첨벙 깨끗이 씻을 시간이야. 우리는 깨끗한 아이 될 거야. 비누와 거품을 가득 채워주면 첨벙첨벙 준비는 끝났어. 샴푸해 깨끗이, 샴푸해 깨끗이, 얼굴 씻어 뽀드득, 얼굴 씻어 뽀드득. 첨벙첨벙 깨끗이 씻을 시간이야. 우리는 깨끗한 아이 될 거야. 비누와 거품을 가득 채워주면 첨벙첨벙 준비는 끝났어. 발 씻어 신나게, 발 씻어 신나게, 치카해 깨끗이, 치카해 깨끗이. 첨벙첨벙 깨끗이 씻을 시간이야. 우리는 깨끗한 아이 될 거야. 비누와 거품을 가득 채워주면 첨벙첨벙 준비는 끝났어. 손 씻어 뽀드득, 손 씻어 뽀드득, 발 씻어 신나게, 발 씻어 신나게. 와, 깨끗해졌다. 와우,ได้เวลากินแล้ว ว้าว พอกินหลังจากอาบน้ำแล้วมันก็อร่อยขึ้นมาเลยนะ พวกเรามาเจอกันใหม่คราวหน้ากันลาก่อน
โบรามโบราม